ก็วงเล็บว่าก็เช็ดดิ
อ้าว
มุกเนาะ
ข้างนี้เนี่ย
ไม่เจ็บแล้ว
นี่
พี่ฉีดยาใช่ไหม
ถูก
ไม่เจ็บแล้วเจ็บไอ้ที่เต้นแทนละ ไม่รู้สึกเลยได้โอ๊ย ไอเอ๊
เขายังสื่ออารมณ์ไม่ได้
สื่อได้มันจะไม่ได้
ครูบีก็เลยให้เล่นเวอร์ก่อนพอเวอร์เสร็จปุ๊บไอความปวกเปียกผสมกับความเวอร์มันลงตัวเว้ย
ดีดีดี
ด้วยความแบบ
มันแข็งแรงขึ้นไง
มันห่วงแข็งแรงแล้วก็ I ไม่ใช่ I be there Heal the world, make it a better place
ชอบนะ
for you and for me and the entire human race แล้วมันเจ็บตรงไหนรู้ไหม
เสียง
มันเจ็บตรงที่ว่าพี่บอกมาเนี่ย พี่กับพี่แม็กฟังเพลงนี้ร้องไห้ที่ไมเคิลแจ็คสันร้องตอนนุกนิกร้องพี่ขำ พี่ขำอะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีหน้าเดียว
ได้ป่ะ
อะไร
ได้
สีหน้าเดียว
มานาเกอร์
จ้ามันน่ะได้แบบ
อะไรอ่ะ
แฟนออฟอันนี้แฟนอีกได้
อันน่ะอันน่ะ
อันนี้แฟนนี้
แล้วนี่เป็นไง
อันนี้แฟนนี้
แล้วเนี่ย
แฟนนี้แฟนนี้แฟนนี้หมดเลย
เอาพี่กิต พี่กิตด้วยปะ
อีกกีดอีกกีด
ไอ้กิจนี่แฟนเขาไอ้กิจเนี่ย
อีกกีด
แล้วพี่แม็กอะ
อุ้ยพี่แม็กลูกชายไม่เอาลูกชายมาเป็นลูก
เป็นแฟน
ก็เป็น
คิดไม่ออก
คิด
พี่ซันนี่หนูก็เป็นลูกสาว
หนูว่า
ลูกสาว
แต่เจ้เป็นชิมแปนซีของหนู
ทำไมอ่ะ
อันเหรอ เป็นอย่างดอก
สู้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 
กอดทีนึง
ไหน
เขาบอกว่า
ทำไมลูก
ไปกินกุ้งเหรอ ทำไมหน้าแดงอย่างนั้นน่ะ ไปเกามันใช่ไหม
เกาไฟ
ไหนเปิดเถอะสิ อุ้ย เปิดแล้วเจอเลย เป็นไร
เครียดใช่ไหม
โอ้ยอย่านอยดิลูก
เพลงเหรอ
เมมเต็มเมมเต็ม
ช่วงเมมเต็มอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
แต่เรารู้ว่านิวไม่ร้องไห้แบบ
เราเข้าใจว่าทุกวันศุกร์ทุกคนเมมจะว่างอีกครั้ง ทิ้งทุกอย่าง
คุณจะทิ้งเรื่องมันจะ
ทิ้งทุกอย่างจริงแล้ววันเสาร์ค่อยว่า
ลองกินดิ
นิว
ไม่เป็น
ยกมากลูกมันแข็ง
จำเนื้อได้หมดยัง
นิวจำได้ก็ดีกับเขาแล้วนิวเขายังจำไม่ได้เลยนะ
แค่นี้ก็น่าจะดีใจมากขึ้นแล้ว
ใช่ เพราะว่าเขาเองจำไม่ได้พี่ออฟเห็นอย่างเงี้ยเต้นตอกแตกตอกแตกอย่างเงี้ยพี่ออฟก็จำไม่ได้นะ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้นะยังมั่วอยู่ไม่ถูกพี่อิดเหมือนกันพี่อิดต้องร้องแรปอ่ะแล้วพี่อิดมันจำไม่ค่อยได้เลย
ฉีกได้ไหม
อีกง่าย
จะฉีกทำไม เออ ต้องไปแช่น้ำอีก
อันนี้มัน เวลามันโมโหไม่ชอบฉีกกระดาษใช่ไหมเนี่ย
ไปเล่นกับหมีดีกว่า
อยากได้ดอกนี้อ้าวหลุดเลย
ไหนมีอะไร
ไม่นะมันรู้สึกอึดอัดเฉยๆเวลาร้อง
ยังไงบ้าง ชอบว่า
ทำไมเราถึงอยากมี
เรามีค่ายผู้ใหญ่เหรอ
พวกการร้องการอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ต้องก็ได้
เพลงมาก็ลิงก็มา
เฮียเจ็บเล็บปะ
Make a
เอาชนชนเอาซ้ายซ้ายซ้าย
and for me Heal the world
เหนื่อยนะ
Place for you and for me and the entire human race.
ซ้อมเพลงรวมกันเถอะ ไป ซ้อมเพลงรวมกันเร็วๆก่อนที่ครูใหญ่จะมา
ร้องเพลงรวมกัน ได้ข่าวว่าปลาหมึกบิน เฮ้ยขำๆเนี่ยขำๆอย่าได้แคร์ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอกำลังกะตั้งแบบโค้งเลยเนี่ย
เอายืนยืนยืนเอาย่อย่อเออ มา ต่อไม้ต่อไม้
อ้าวนักเรียนได้ยินเพลงนี้แล้วว่านั่นนึกถึงอะไร
อ่ะ พี่
Thank you เจ้พูดไงนะสำเนียงเจ้ แต่ไม่บ้าเอาสำเนียงนี้มาแบบพี่ดิโม
มา
Thank you
เด้ เพลงไหนครับ We Are the World
Thank you you know
มามามา We Are the World
อ๋อมากีตาร์
โอเค
พูดดิพูด
ลองดู ฮัลโหล
โอเค
Oh yeah
ครบ
อุ้ย
Two.
ทำไมต้องเป็นลิงด้วย เร็ว ไม่เอา
มาค่ะเร็วๆเดี๋ยวยกครูมา
ไม่เอา ไม่เอา
อ๋อเนี่ย
We are the world
มาหนู
We are the one who make brighter days so let us be
เดี๋ยวขอเชิญผู้ร่วมศรัทธาใจบุญทั้งหลายมารวมกันที่จุดนี้ด้วยนะครับ
พี่คะมันไม่ใช่สังฆทานเลย
นะ มาเจอที่กองบริการนะฮะ
นี่ถ้าเล่นบทพ่อกำนันเนี่ย นี่ขมเลยพี่ออมค่ะ
ใครจะทำบุญเจอมัคคทายกสิงห์อยู่ด้านซ้ายของวัด
เอาหอยแครงหอยแมงภู่โลละ20
2 โล 20จ้ารถถูกๆเลย2 โล 20 2 โล 20ป้าเอาเปล่า
เพราะมันต้องใช้ไฟฟ้าเก่า
ป้าเอาเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้เรามีรายงานข่าวด่วนนะคะจากสำนักงานข่าวแมกโนเลียค่ะ ได้มีการเกิดการจลาจลยึดห้องไว้
ไอพอดมาปะเอ้ยไอโฟน หรือปะ เอ้ยไม่ใช่มันต้องเปิดแผ่น
จลาจลยึดห้องไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าผู้ก่อการร้ายทั้ง 10 คนเนี่ยจะทำอะไร
แผ่นนี้ป่ะแผ่นนี้ป่ะ แผ่นนี้ป่ะ เจ๊แผ่นนี้ป่ะ
ตัวเองด้วย
พี่เอาแผ่นนี้ป่ะ
ผู้ก่อการร้ายทั้ง10 คนค่ะว่าจะทำอะไร
อะไร
มีน้ำ
นะคะตอนนี้นะคะผู้ก่อการร้าย
อะไรใครไม่รู้
อะไรนะ
คนหนึ่งนะคะที่เธอถือกระบองอยู่ไม่ทราบว่าทำอะไรแต่
เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มัน original อ่ะ
ก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะหนึ่งสองที่ทำเอง
นี่
บ้าค่ะแล้วก็ตีตัวเอง
นี่ มันเหมือนกันเอานี้มันเปิดแล้ว
ผู้ก่อการร้าย
มาแล้วไอ้แอร์ต้องร้องอีกแล้ว
รอบนึงได้ไหมคะ
นะคะ
มิกกำลังจะเล่นเพลงอะไร
อยากร้องเพลง
อ๋อร้องเลยร้องเลยจะดูจะดู
เอ๊ะ
มันไม่ยิ้มเลยอ่ะ ตอนนี้นะผู้ก่อการร้ายคนนี้นะคะก็ครบ2เพลงแล้วค่ะ
มีทีเอาทีอยู่แล้ว
มาร้องเพลงกัน
8 9
แฟนเขา แฟนอะไร ขอแต่งงานแค่วันเดียวเอง
เอาดีๆเอาดีๆตั้งใจตั้งใจ คิดถึงมนุษยชาติที่น่าสงสารแล้วเราอยากช่วยด้วย ชิม intro ขึ้นมาแล้วอยู่กับเพลงแล้วไม่คุย
ได้
There comes a time when we hear a certain call,
นี่
when the world must come together as one.